แครอทอาหารตามสั่งนะอ้าว ดูสิหาลูกค้าใหม่ก่อนลูกค้าเอาคนเดียวคนเดียววันนี้มาคนเดียวเอาอรุณดีกว่า เอานี่ดีกว่าอาคินมาอาคินมาอาคินมามา อาคินมานี่อาคินนั่งรอนั่งรอแล้วต้องเอ๊ะพอนั่งลูกค้ามานั่งแล้วเนี่ยมานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยลูกค้ามานั่งแล้วเนี่ยต้องเอาอะไรเสิร์ฟก่อนนะต้องเอาอะไรบอกลูกค้าก่อนนะ เมนูด้วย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 เมนู เอาเมนูก่อนเมนูเอาเมนูให้เขาดูก่อนเมนูแล้วเมนูอ่ะ ไม่มีเมนูไม่ได้ เมนูให้ดูก่อนไปนั่งก่อนครับ ดูซิเอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาอะไรดีคะจดได้หน่อยจดได้ลูกค้าหน่อยเอาอะไรดีคะ อะไรเอ่ยบอกเลยบอกเลย ข้าวอะไรดี มาม่าโอ้มาม่า ใส่พริกไปด้วยนะโอ้มาม่าใส่พริกไปด้วยโอเคโอเค เผ็ดไหมครับเผ็ดไหมครับ เผ็ดไหมครับ เอาเผ็ดเผ็ดไหมแค่นี้นะเอาโอเคเอาเก็บเมนูขึ้นก่อนขอเมนูขึ้นนะครับ เอาทำเลยทำอาหารนี่หน่อย เอาเร็ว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  เอาเร็ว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 เอานี่นะได้ยังได้ยังได้ยัง เอาเสิร์ฟน้ำยังลูกค้ายังไม่มีน้ำกินเลยเอาน้ำไม่ด้วยน้ำหนึ่งก่อนแล้ว โอ้ไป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 โอ้ โอ้ยลูกค้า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 เอาน้ำเปล่าล่ะไม่มีน้ำให้เลยน้ำเปล่ามีไหมโอ้ ฮะอยากเป็นข้าวเลยเหรอลูก โอ้หนูเป็นคนรวย น้ำเหมือนลูกค้าดีค่ะโอ้เป็นน้ำผลไม้ค่ะ โอ้ปั่นน้ำผลไม้เหรอ โอ้ เสิร์ฟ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 โอ้น้ำอะไรน้ำแอปเปิ้ลโอ้โหช้อนส้อมล่ะช้อนส้อมไม่มีเลยช้อนส้อมอยู่ไหน โอ้ช้อนส้อม ไหนช้อนส้อมอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปเอาให้เอาช้อนส้อมช้อนส้อม มีช้อนส้อมไหมเนี่ย โอ้ยหยิบยาก เอาเป็นไร อ้าวกินอิ่มยัง อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วทำไงเป็นลูกค้าอันนั้นเราต้องจ่ายตังค์ถามราคาเลยแม่ค้าเก็บตังค์ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ10 บาทนะจ่ายตังค์หน่อยจ่ายตังค์10 บาทอ้าวนี่ พี่อยากกินจ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์แล้วอ้าวตบมืออยากกินหน่อยโอ้เก่งมากโอ้ลูกค้าคุณหมอเป็นอะไรมาครับถามดิเป็นอะไรมาครับ ปวดท้องเหมือนกันเหรอ อ๋อลองตรวจนี้อย่างนี้ต้องตรวจแล้วปวดท้องเป็นไงปวดท้อง โอเคโอ้ท้องแข็งมากเลยใช่ไหมกินอาหารเป็นยังไงกินอาหารได้เปล่า
ทานไม่ได้
ไม่ได้เลยโอ้โหตายแล้วอาการหนักแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเอาจดยาก่อนต้องให้ยาต้องฉีดยาไหม ฮะไม่ต้องฉีดยาหรอคนนี้ไม่ต้องฉีดยาอ่ะจดยาก่อนยาจะสั่งยาอะไรเอาให้ยาหน่อย สั่งยา ตึ๊บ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 หมอต้องเขียนเร็วๆด้วยเอาไปเอาได้แล้ว ให้พยาบาลไปเอาครับเชิญไปสั่งยาพยาบาลพาคนไข้ไปคนไข้ลุกมา เมลีไปนั่งค่ะ เอาสั่งยาก่อนครับ นี่ดูสิยาอะไรดี เอายากี่ตัวตัวเดียวพอป่ะ กินยายังไงครับกินยังไงกินเช้ากินกลางวันกินเย็น
กินตอนเช้าก่อนแล้วก็กินตอนเย็น
กินกลางเช้าก่อนแล้วก็ตอนเย็นนะโอเคเอาวางไว้เหมือนเดิมขอบคุณครับถือไปด้วยถือไปด้วย เอาจะไปเรียกคิวต่อไป เอามานี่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  ยามีน้อยยามีน้อยโอเค เรียกคิวต่อไปเรียกคิวต่อไป เร็ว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  มาเรียกคิวต่อไปค่ะ งูกัดอุ้ยตายแล้วงูกัดต้องฉีดเซรุ่มนะแบบนี้เอาวัดหัวใจก่อนวัดความดันหัวใจก่อนวัดก่อน ตุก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  โอ้โหโดนงูกัดต้องทำไงเอาฉีดยาฉีดยาอย่างนี้ต้องฉีดยาแล้วฉีดยา ฉีดยา กัดตรงไหนเนี่ยโดนกัดตรงไหน โอ้กัดตรงขาโอ้ฉีดเลยชวบโอ้ว้า โอ้เอาหายยังสั่งยาด้วยต้องสั่งยาด้วยสั่งยาด้วย ดิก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหมอยังไม่ได้สั่งยาเลยไปนั่งหาเภสัชกรซะแล้ว เสร็จแล้วหมอเขียนเสร็จแล้วเอาใบไปเอาใบไปให้ โอ้เอาไปเชิญหาเภสัชค่ะ ค่ะค่ะ ไหนดูซิหมอสั่งยาอะไรยาแก้งูกัด ยาอักเสบยาอะไรดี ให้นั่นเลยโอ้นี่นะคะบอกด้วยเวลาบอกเราต้องบอกด้วยนะเราทานยายังไง
ตอนอันนี้ ตอนกินไม่ตอนเช้าเสร็จแล้วกินตอนมืด
อ๋อเอาโอเคเอาตบ เยี่ยมมากโอ้ลูกค้าก็ต่อไปโอ้โหสุดยอดหมูปิ้งสามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง อ๋อโอเค อุ้ยสามอ่ะอุ้ยเกินเอาแค่สามไม้ เกิน เออสามไม้หรือเปล่า อ๋อเหรอสามสิสั่งสามอะก็ต้องได้สามสิลูก เฮ้ยไม่นั้นบนโต๊ะเดี๋ยวเละ เอาไปเก็บอันหนึ่งอะได้ยังได้ยังได้ยัง โอ้ โอเคอุ้ยข้าวเหนียวเกินอีกแล้วอะข้าวเหนียวห่อเดียว <laughs> เหรอ